สวัสดีค่ะ FC วันนี้ฝนตกนะคะ ทำองุ่นอยู่ในเฮ้าส์ค่ะ แต่งองุ่นนะคะ ถ้าไม่แต่งลูกมันจะไม่ใหญ่นะคะ นี่เรามาแต่งให้มันลูกใหญ่ ดูสิคะ นี่เป็นองุ่นที่แพงนะ และอร่อยมากค่ะ นี่ นี่ อันนี้ของปีนี้นะคะนี่ สวยมากเลย เจ้าของเขาจะปล่อยหน้าที่ให้เป็นของเจ๊เลยนะคะ นี่ให้ดูแลเอาเลย สวยมาก ดูสิคะ ลูกโตๆทั้งนั้นเลยนี่ เหลืออันนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ เหลือแต่จะใส่ถุงแค่นั้นละค่ะ เหลือแต่ใส่ถุงนะคะ ดูสิคะเต็มหมดเลย องุ่นเขาจะมีหลายแบบนะคะ เขาจะไว้แบบเป็นยาวตามร่องนี้ก็มีนะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบกระจายทั่วสวนเลย นี่ลูกโตมาก เจ้าของบอกโอ้โหปีนี้สวยมากเลยค่ะ เพราะธรรมดาเจ้าของเขาจะบอกเอาออกน้อยๆค่ะ เจ๊เขาว่าเอาออกเยอะ เขาบอกว่าเอาออกน้อยๆหน่อยนะคะ ปีนี้เขาบอกว่าตามใจเจ๊เลย เจ๊จะเอาออกยังไง เจ๊ก็เลยเอาออกแบบนี้เลยค่ะ สรุปว่าแล้วโหลูกใหญ่มาก เจ้าของดีใจเลยค่ะ ปีนี้ สวยมากๆเลย นี่ลูกโต เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ถุงแล้วค่ะเนี่ยอันนี้พ่นยาแล้วก็ใส่ถุงเลย สวยงาม เต็มเลยนะคะ